เปิดตัว Redmi A4 5G ในประเทศอินเดียมาพร้อมกับชิป Snapdragon 4s Gen 2 แบตเตอรี่เยอะจอใหญ่ 120Hz เลย ในงบราคาประหยัดครับ สเปคที่เขาให้มาทำมีอะไรบ้าง หน้าจอเนี่ยให้มา 6.88 นิ้วเลย เป็นแบบ IPS LCD ความละเอียดเป็น HD+ นะครับ ความสว่างหน้าจอสูงสุด 600 nit เลย อัตรา refresh 120 Hz มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 4s Gen 2 เป็นแบบ 4 นาโนเมตรด้วย สำหรับแรมที่ให้มาตัวนี้4 จิกเลย และรอมเนี่ยมี 2 แบบ มี 64 จิกกับ 128 จิกครับ มาพร้อมกับกล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล f 1.8 และกล้องเสริมอีกตัวหนึ่งแต่ไม่ได้ระบุสเปคไว้นะครับ กล้องหน้าจัดมาให้ 5 ล้านพิกเซล f 2.2 มาพร้อมแบตเตอรี่ 5,160 มิลลิแอมป์เลย และยังรองรับชาร์จไว 18 วัตต์อีกต่างหาก และแถมตัวที่ชาร์จมาให้ด้วยนะในกล่อง 33 วัตต์เลยครับ ตัวนี้เชื่อมต่อ 5G Bluetooth 5.3 เป็นพอร์ต USB-C 2.0 มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 แถมมาให้ ตัวนี้เซ็นเซอร์สแกนลายมือจะอยู่ด้านข้างตัวเครื่องนะ เป็น Android เวอร์ชัน14 เลย ในส่วนของสีเนี่ยจะมีอยู่ให้เลือก 2 สี มีสีดำกับสีม่วงนะ จะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศอินเดียในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ ผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของแบรนด์ โดยในส่วนราคานะเห็นว่าแรม 4 ROM 64 เนี่ยราคาอยู่ประมาณ 3,500 บาท และแรม 4 ROM 128 อยู่ประมาณ 3,900 บาทเท่านั้นเอง ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเข้าไทยหรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม